สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำการแฟลชเฟิร์มแวร์เพื่อให้ได้เฟิร์มแวร์ที่ใหม่นะครับผมในการใช้กับ FC นั่นเองนะครับผมสำหรับการแฟลชเฟิร์มแวร์จะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด All เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPVONLY กันก่อนนะครับ ยังไงแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับในส่วนของการแฟลชเฟิร์มแวร์นะครับสำหรับ ตัว Betaflight นะครับแล้วก็บอร์ดตัวนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าบอร์ดตัวนี้ใช้อะไรนะครับเป็นเฟิร์มแวร์อะไรนะครับถ้ามีเฟิร์มแวร์อยู่แล้วนะครับผมแล้วเราไม่รู้ให้เราทำการกด connect นะครับผมลองกด connect ดูแล้วเช็ค ตัวนี้จะบ่งบอกนะครับจะเห็นเลยว่าจะเป็น Matek F411 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแฟลชนะครับเราออกมาก่อนนะครับไปที่ Firmware Flasher นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเลือกตรงนี้นะครับผมเป็น Matek F411 นะครับจากนั้นเลือกเวอร์ชันล่าสุดก็ได้แบบนี้นะครับผมเป็น 4.2.6 นะครับผม Full Chip Erase นะครับผมจากนั้นนะครับทำการโหลดเฟิร์มแวร์ออนไลน์ก่อนนะครับเขาจะทำการโหลดนะครับนะพอโหลดเสร็จมาปุ๊บเนี่ยให้ทำการแฟลชได้เลยนะครับผมถ้าเกิดตัวไหนนะครับไม่สามารถโหลดได้นะครับไม่สามารถแฟลชได้ต้องไปกดปุ่ม Boot Loader นะครับมันจะมีปุ่มอยู่นะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับของผมไม่ต้องเป็น Mac นะครับผม แล้วก็ค่อยเสียบปลั๊กนะครับจะขึ้นเป็น DFU mode ตรงนี้นะครับตอนนี้ได้ทำการ flashing อยู่นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับของการแฟลชนะครับก็เกิดขึ้น success นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดกด connect เข้าไปนะครับผมนะฮะก็ให้ทำการอันนี้เขาจะถามก่อนว่าให้ทำการ apply ไหมนะครับ โอเคนะครับเป็นเริ่มต้นนะครับผมกด connect เข้าไปนะครับพอ connect เข้าไปเขาก็จะเตือนในเรื่องของ balance บอร์ดนะครับผมยังไม่ถูกการติดตั้งนั่นเองนะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ จับบอร์ดนะครับวางอยู่ในพื้นราบนะครับผมอย่างผมก็จะวางในพื้นราบนะครับ ผมวางบนพื้นราบครับอันนี้ไม่ต้องถ่ายให้ดูนะครับจากนั้นก็กด calibrate accelerometer 1 ครั้งนะครับผมแค่นี้ครับปัญหานี้ก็จะไม่เกิดพอ disconnect ไปปุ๊บนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับผมก็จะไม่เกิดนะครับแค่นี้เองนะครับผม โอเคครับเป็นการแฟลชเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ยากนะครับผมสำหรับบอร์ดตัวนี้ครับขอบคุณครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าการแฟลชเฟิร์มแวร์นั้นมีประโยชน์อย่างมากแล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าการแฟลชเฟิร์มแวร์นั้นเราจะได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ที่โปรแกรมได้อัปเดต เพื่อให้เข้ากับ Betaflight ในรุ่นใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของการแฟลชเฟิร์มแวร์นั้นเป็นสิ่งที่เริ่มต้น แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับผู้ที่เล่นโดรนและเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งและกด all เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPVONLY กันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ